สวัสดีครับวันนี้จะมาปล่อยว่าวกันนะครับ สำหรับว่าวอีลุ้มหรือว่าวปักเป้านะครับอันนี้มี เอามา test สองตัวนะครับ แต่ตัวนี้ทำเสร็จยังไม่ได้ test ครับ แต่ว่าวปักเป้าตัวนี้ว่าวอีลุ้ม ตัวนี้จะใส่หางครับ สำหรับว่าวไฟเบอร์กลาสนะครับ ลงมาแล้ว เดี๋ยวลงมาแล้ว ครับปล่อยขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับไฟเบอร์กลาสครับทำจากไม้คันเบ็ด อกกลางนะครับตรงนี้ก็เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับสีขาวๆนี่ครับ แล้ว มองไม่เห็นเลยครับโทรศัพท์ พยายามจะซูมให้ดู อันนี้ติดธนูไม่ได้ครับหนักหัว เลยเอาออก ลมดีมากครับ นี่ก็วิ่งที่ลาน ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ชลบุรีนะครับผม ลานกว้างดีมากครับผม ก็เลยขับรถมา ว่าวมา test ครับ ปล่อยเชือกแค่นี้ก็ขึ้นครับ โอเคครับ นี่ก็มาปล่อยว่าวเล่นนะครับผมสำหรับใครที่อยู่แถว ชลบุรีก็ เชิญมาเล่นด้วยกันนะครับผม ตรงนี้ลาน ถนน ที่ไปเส้นหนองค้อนะครับ นี่ครับถนนที่ไปทางมาลงหนองค้อนะครับ จะมีต้นยางนี่ครับแล้วเราก็จะมีพวกตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆนะครับ นี่ครับลาน กว้างดีอยู่ครับอันนี้ก็ปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับ นี่ไม่ได้ใส่ธนูธนูขาด ลมดีครับผม ก็เชิญมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมหรือว่านัดวันหยุด เสาร์อาทิตย์ได้นะครับ ลานนี้ ไม่รู้ของใครครับแต่ก็ กว้างพอสมควรครับ ปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับ ก็พอได้เล่นอยู่ครับ